ในช่วงเดือนมีนาเมษาอากาศร้อนสุดๆสวนที่ขาดน้ำเช่นสวนผมนี่นะครับขาดน้ำและก็อากาศร้อนนะครับก็ปรากฏว่า ใบร่วงนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า บางส่วนของต้นนั้นของกิ่งนั้นมีลักษณะที่กิ่งแห้ง ยังไม่ฟื้นเลย นะครับอันนี้คือลักษณะของกิ่งก่อนที่เราจะฟื้นฟูนั่นก็คือกิ่งเหล่านี้มันจะสลัดใบหมดนะครับพอสลัดใบเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีใบใหม่งอกออกมาแต่ว่าเวลาจับแล้วมันจะแข็งมันจะแห้งนั่นก็คือมันถูกอบด้วยอากาศที่มีอุณหภูมิสูงถึง 40-44 องศาก็พอๆกับไก่อบฟางนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับจึงทำให้กิ่งบางส่วนเนี้ยเสียหายนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้มันก็จึงสลัดใบทิ้งนะครับสลัดใบทิ้งแล้วยังไม่พอก็จะพาต้นตาย นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ผมแก้ไขอย่างไรจึงทำให้มันฟื้นคืนชีพมาอย่างนี้ได้นะครับก็คือผมทำล่วงหน้าแล้วหลังจากนั้นพอได้ผลแล้วผมก็ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูวันนี้ก็จะมาปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเราทราบเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ เราก็แก้ไขครับก่อนการแก้ไขนั้นก็คือสวนผมเนี่ย เตรียมตัวป้องกันเอาไว้แล้วนั่นก็คือตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาเราจะไม่ตัดหญ้าเลย เพื่อที่จะอาศัยความชุ่มชื้น ของหญ้าของวัชพืชทั้งหลายที่ปกคลุมหน้าดินนี้นะครับอันที่สองก็คือการที่ดินเปลือยเปล่าจะทำให้อุณหภูมิสูงนะครับพอเรามีหญ้าปกคลุมอุณหภูมิมันก็จะลดลงนะครับอย่างต่ำก็ลดลงไป10องศาก็จึงทำให้ ต้นไม้ของเรานั้นบางส่วนรอดชีวิตมาน้ำที่ใช้นี้เป็นน้ำที่เกิดจากประปาภูเขาพอฝนแล้งเราก็ขาดน้ำเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้วิธีการตักรดนะครับวิธีการยื้ออันดับแรกที่ผมทำก็คือใส่น้ำลงไป นะครับ การใส่น้ำไปนั้น ถ้าเราวัดเป็นบัวรดน้ำนะครับ อย่างต่ำขอให้ได้2บัว จึงจะพาชีวิตรอดได้ นะครับ สำหรับวันเว้นวันนะครับปริมาณการให้น้ำท่านต้องถามตัวเองว่าให้น้ำจริงแต่น้ำเพียงพอไหมนะครับคำถามบางคำถามมีความสำคัญนะครับ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตต้นทุเรียนเราได้เช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นน้ำยังเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนหลังจากนั้นแล้วพอผมมีระบบน้ำผมก็ปล่อยน้ำเราก็ปล่อยน้ำมากับระบบแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นเวลา1ชั่วโมงก็คือให้น้ำเต็มๆไปเลยสำหรับต้นนี้เราก็พบว่าใบที่แข็งๆเหล่านี้นะครับใบอ่อนที่แข็งๆเหล่านี้ เวลาจับดูแล้วมันก็นิ่มก็รู้สึกภาคภูมิใจครับ วันที่2ก็เลยทำอีกอัดน้ำเข้าไปอีก นะครับก็ปรากฏว่าใบมันเริ่มงอก นะครับเริ่มงอกมากขึ้นยาวขึ้นนะครับจากสั้นๆอย่างนี้ก็ยาวขึ้นลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ และวันที่3ก็ทำอีก นะครับเสร็จแล้วมันก็จะพากิ่งนะครับ แตกตากันหลายๆกิ่งมาลักษณะนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือผ่านไป7วันก็จะได้ลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมในเดือนพฤษภาคมนี้ มันจะมีวันสำคัญอยู่1วันนั่นก็คือวันพืชมงคล ตัวผมเองเก็บข้อมูลและสังเกตนั่นก็คือ ก่อนวันพืชมงคล7วัน หลังพืชมงคล7วันมันจะมีฝนเข้ามานะครับก็คือร่องฝนเข้ามาทำให้ฝนตกติดต่อกัน5วัน7วันประมาณนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้อุณหภูมิของอากาศลดลงแล้วความชื้นมันก็กลับคืนมาเนื่องจากได้ฝน อันที่3ก็คือ น้ำฝนเหล่านี้เวลาชะพาลงมาแล้วมันจะกระตุ้นนะครับ กระตุ้นให้ทุเรียนกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผสมกับน้ำที่เราอัดลงไปในดินก็จึงทำให้ต้นทุเรียนนี้ของเราฟื้นคืนชีพ เพราะฉะนั้นถ้าท่านพบเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้อันดับแรกต้องทำก็คือใส่น้ำลงไป นะครับใส่น้ำลงไปเปิดน้ำให้มันทั้งวันทั้งคืนก็ยิ่งดี นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ขอให้รดน้ำไปสัก2บัวกิ่งบางกิ่งอาจจะแห้งตายไปไม่เป็นไรเราสามารถพัฒนากิ่งให้เพิ่มขึ้น นะครับ ทีนี้หลังจากนี้ไปเราจะทำอย่างไร หลังจากนี้เราก็จะฟื้นฟูต้น การฟื้นฟูต้นทำได้อย่างไร ให้ไปพัฒนาและบำรุงที่ราก รากบางส่วนที่เกิดการตายเสียหายนะครับมันก็จะเกิดการสร้างใหม่พอสร้างใหม่รากใหม่เหล่านี้ก็จะ มีจำนวนมากขึ้นพอมีมากขึ้นมันก็จะช่วยกันดูดน้ำนะครับส่งขึ้นไปยังลำต้นเลี้ยงกิ่งเลี้ยงก้านแล้วมันก็จะแตกใบออกมา ส่วนกิ่งที่ตายไปแล้วก็คือตายไปเลยแต่ตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรนะครับให้มันปรับสภาพให้มันฟื้นตัวของมันเองทีนี้วันนี้เราจะกล่าวถึงอะไรวันนี้เราจะกล่าวถึงวิธีการฟื้นฟู นะครับ วิธีการฟื้นฟูหลังจากที่มันฟื้นมาแล้วนะว่ามันอยากมีชีวิตอยู่ต่อเราก็จะส่งเสริมมันนะครับเรามาดูวิธีการฟื้นฟูต้นนะครับ โดยการบำรุงทางรากนั้นใช้อะไรนะครับ ซึ่งก็เป็นสารที่เราใช้อยู่เป็นประจำมีประจำสวนอยู่แล้วไม่ต้องมีอะไรพิสดารมากมายนะครับ การฟื้นฟูต้นของผมนั้นผมก็ยังใช้ อินทรีย์เคมีและก็ฮอร์โมน นะครับดังนี้ในส่วนของที่เป็นอินทรีย์ก็คือน้ำหมักชีวภาพ เราจะผสมลงไปในถัง200 ลิตร นะครับ เราจะผสมทุกอย่างเหล่านี้ลงไปในถัง200 ลิตรจากนั้นเราก็จะใช้บัวรดน้ำนี้รดไปตามต้นต่างๆที่เราต้องการฟื้นฟู นะครับ ทีนี้สารเหล่านี้ ประกอบด้วยอะไรบ้าง นะครับอันดับหนึ่งก็คือน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักชีวภาพนี้ ก็คือน้ำหมักที่เราจะหมักจากอะไรก็ได้ น้ำหมักที่เราใช้ ก็คือน้ำหมักธรรมดาแล้วเราพัฒนาเป็นน้ำหมักที่ผสมกับน้ำมะพร้าวเทียม นะครับ หากสงสัยว่าน้ำมะพร้าวเทียมทำอย่างไรกลับไปค้นคว้าในคลิปที่ผมทำเอาไว้แล้วนะครับเราจะใช้อยู่5 ลิตร อันที่สอง ตัวนี้ในถุงสีเงินนี้นะครับก็คืออะมิโนสาหร่ายเราจะใช้200 กรัม พระเอกในวันนี้ นะครับ ก็คือ โพแทสเซียมฮิวเมต นะครับหรือฮิวมิกนั่นเองแต่วันนี้ที่ใช้นี้ นะครับไม่ได้โฆษณานะครับก็คือผมซื้อมาใช้แค่นั้นเองท่านจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ เป็นฮิวมิก ชนิดถุง1 กิโลผมซื้อถุงละ100 บาท ยอมซื้อแพงเพื่ออะไร ในฮิวมิกที่เป็นถุง1 กิโลประมาณ100 บาทนี้ราคาค่อนข้างจะสูงจะแพงนะครับเนื่องจากว่ามันมีการผสมฮอร์โมนที่มีคุณภาพสูง 3-4 ตัวเพื่อใช้ในการพัฒนาและฟื้นฟูราก นะครับแล้วก็ทำให้แตกกิ่งก้านสาขาได้เร็วนะครับราคาต่อกิโลก็จึงสูงนะครับ เมื่อเทียบกับ ฮิวมิกธรรมดาธรรมดาที่เราใช้กระสอบหนึ่งก็25 กิโลก็ประมาณเกือบ1,000 บาทนะครับก็ มันไปทุกอย่างก็เป็นไปตามราคาและก็คุณภาพอันนี้ เป็นฮิวมิกที่เคยใช้ ในการหว่าน กระตุ้นการเจริญเติบโตของรากเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าไม่มีก็จะใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แต่ถ้าอยากให้เกิดผลเร็ว ใช้ที่เขาขายเป็นกิโล นะครับ อาจจะซื้อจากแหล่งใกล้บ้านก็ได้ถ้าหากว่าท่าน ไม่ทราบแหล่งซื้อนะครับก็ สอบถามได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ ยี่ห้อที่เหมือนผมนะครับจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ตัวถัดไปก็เป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีที่จะใช้นี้นะครับก็คือสูตร 1500 แต่เนื่องจากว่า วันนี้ผมไม่มีก็คือใช้หมดแล้ว ก็มี 15 15 15 ก็ใช้สูตรนี้นะครับได้เหมือนกันก็ใช้สูตรไหนก็ได้นะครับแต่ตัวที่ผมไม่อยากให้ใช้ก็คือ 4600 หรือยูเรียนั่นเองเนื่องจากว่าแรงเกินไป นะครับ ตัวสุดท้ายที่เป็นพระเอกสำคัญนะครับที่ช่วยในการปรับสภาพ และก็กระตุ้นรากกระชากใบก็คือ อะโทนิกผงนะครับซึ่งเป็นผงสีส้มออกแดงลักษณะนี้เราก็จะใช้ประมาณ ปลายช้อนนะครับส่วนปุ๋ยตัวนี้ใช้ประมาณ1กิโลถึง2กิโลแค่นั้นนะครับต้องระวังนะครับอย่าใช้มากถ้าใช้มากมันจะเป็นการที่จะดูดกลับทำให้สูญเสียน้ำและต้นก็จะเหี่ยวตายได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นใช้ความเข้มข้นน้อยๆนะครับ ผมใช้1กิโลถ้าเทียบกับตรงนี้แล้วก็ 0.5% แค่นั้นเอง นะครับเวลาผสมจะใช้ตัวไหนก่อนตัวไหนหลังก็ได้นะครับก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างรากพอกระตุ้นการสร้างรากแล้ว ใบ ยอดกิ่งก้านมันจะมาเองนะครับอันนี้คือเราจะใช้ฟื้นฟูสำหรับต้นนะครับต้นทุเรียนที่ผมใช้ในวันนี้ ก็เป็นต้นทุเรียนที่มีอายุ2ปี3ปีก็ใช้ได้เลยใช้ในสูตรนี้ นะครับผสมลงไปทำลงไปนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เราทำอย่างไรเราก็ควรจะหมั่นรดทุกๆ7วันนะครับเพื่อกระตุ้นและส่งเสริมมันก็เหมือนกับ การฟื้นฟูต้นนะครับตอนนี้มันกำลังป่วยกำลังอ่อนแออยู่เราก็ให้อาหารอ่อนๆอาหารก็คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับการฟื้นฟูนะครับ ในตัวนี้ ในน้ำหมักที่แนะนำนี้ถ้าท่านไม่มีน้ำหมักตัวนี้ท่านจะใช้ ไตรโคเดอร์มาก็ได้นะครับช่วยในการฟื้นฟูรากนะครับ มีอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับ บางคนหากไม่มีสิ่งนี้ใช้สิ่งนี้ทำอะไรท่านก็สามารถใช้ตัวง่ายๆนั่นก็คือ ใช้รำละเอียดหว่านลงไปรอบๆต้น นะครับจากนั้นก็โรยน้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยเพราะน้ำตาลทรายนั้นเป็นอาหารของจุลินทรีย์จากนั้นก็ ใช้หญ้าปกคลุมหรือฟางปกคลุมให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม นะครับทิ้งไว้สัก1 เดือนแล้วก็มาดูนะครับแล้วก็หมั่นรดน้ำนะครับแล้วก็มาดูว่ามันมีการกระตุ้นการสร้างรากไหมนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงแต่บางครั้งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า สำหรับต้นที่ ยื้อได้ก็ยื้อยื้อไม่ได้มันก็ตายไปตามธรรมชาตินะครับ ตามลักษณะของ ไตรลักษณ์นะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ผสมลงไปตามปกติ นะครับเนื่องจากว่าโพแทสเซียมฮิวเมตกับอะโทนิกนี้เป็นฮอร์โมนเวลาเราใช้เราก็ต้องใช้ตอนช่วงเช้าหรือตอนช่วงเย็นนะครับ และน้ำที่เราใช้นี้ก็ควรจะเป็นน้ำที่เปิดใหม่ นะครับก็คือน้ำเย็นอย่าใช้น้ำที่เปิดไว้ 2-3 วันแล้วเนื่องจากว่ามันได้รับแสงอาทิตย์น้ำมันก็จะอุ่นความอุ่นหรือความร้อนในน้ำเหล่านี้ก็จะทำให้ฮอร์โมนนั้นเสื่อมสภาพ นะครับการใช้จะไม่ได้ผล หลังจากนั้นแล้วผมก็จะใช้บัวตักรด โดยใช้ ถ้าต้นเล็กจะใช้1หากต้นโตจะใช้2นะครับเพียงแค่นี้แหละครับต้นทุเรียนของเราก็จะสามารถฟื้นฟู เรียกใบเรียกรากเรียกกิ่งมาได้ ลองทำดูนะครับ ตัวอย่างที่ผมทำให้ท่านดูนั้นท่านก็คงเห็นแล้วนะครับการพัฒนาและการฟื้นฟูนั้นมันก็คงต้องใช้เวลามันทำนะครับมันเอาใจใส่ต้นทุเรียนของเรานั้นกว่าจะโตถึงป่านนี้แล้วนะครับมันก็ต้องใช้เวลา 2-3 ปีถ้าปล่อยให้ตายไปสิ่งที่เราสูญเสียไปนอกจากเงินทองแล้วก็คือโอกาส นะครับโอกาสที่เราสูญเสียไปนั้นมันเรียกกลับคืนมาไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูต้นก็สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าอยากฟื้นฟูก็ใช้สูตรนี้นะครับท่านใช้แล้วได้ผลดีอย่างไรนำมาคุยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันผมอาจจะทำในสูตรนี้ท่านอาจจะทำในสูตรอื่นๆนะครับเราก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ นะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ